สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านก็อยู่กับช่อง Zodfrag gamer เช่นเคย และตอนนี้ที่อยู่เกม Horror Forest 3 อีกเช่นเคยนะครับ โอเคเดี๋ยวนี้เราพาไป เก็บรู้กันดีกว่า เนื่องจากว่ามันยังทำ ภารกิจไม่นะครับ งั้นเราก็จะไป ฟาร์มเลเวลถึงเลเวล8กันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่จะมา ฟาร์มเลเวลเฉยๆนะครับ โอเค เดินยิงนี้เลยเนี่ยจบ อันนี้พวกรุ่นหนึ่ง รู้ให้น้อย เราไป sawmill ดีกว่าไหม sawmill ไม่ก็กระบี่ดำแหละ แต่ไป sawmill น่าจะดีกว่าอีก ซอมบี้มันอึดดีด้วยประเด็น ไอ้สักร้อยระยะ100 เมตรเด้ ปืนพก ระยะไกล ปืนพกระยะไกล ใครตามตูดมาครับ ยิงทิ้งแม่งเลยใครตามตูด <laughs> ตัวเนี้ยเก็บแม่งหมดอะปืนพกมาคันลบ เร็วตั้ง40โอเค ให้ทำเป็นซอมบี้น้อย มันน้อยแล้วข้างหน้าเราเพียบเลย เข้ามาไอเวน เข้ามา ยิง แหกไปดิ เล็งหัวแม่นเล็งหัวแม่นหน่อย ยิงไป2 นัดรีโหลดกระสุน เดี๋ยวแป๊บนึงข้างซ้ายข้างซ้าย โอเคเก็บสกรูมา เก็บแล้วแต่เก็บหมด เพราะเรามาฟาร์มเลเวล อย่างเดียว ไม่ต้องสนอะไรมากครับยิงเถอะ เอาไปหนึ่งมันเดินหลบ ไอเวนเดินหลบเลย คุณป้า ยิงนั้นเดียวก็ยังจะเร็วสุดเนอะ โอ้ชิบหายเน็ตปิง เน็ตปิงหรือเซิร์ฟปิงนะ ชิบหายเลย เอ้าเน็ตแม่งไม่ดี ไม่เน็ตก็เซิร์ฟแหละ มีสองอย่าง ไม่อาจรู้แน่ชัดได้นะครับ อ๋อ เป็นที่เน็ต เป็นที่เน็ตผมแหละ ยิงแสกเลยฮะไกล ปืนพกระยะไกลหนึ่งจริง รู้สึกตัวหลังจะไม่โดนนะไอ้โดน มีเน็ตกระตุกนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ ปืนพกระยะไกลนะครับ ปืนพกระยะไกลไปดี ปืนพกระยะไกลไปดีเอ้ยโดนเข้าแขน เข้าแขนก็ตายได้ครับ เฮ้ย โดนสวย มีดีเลย์นิดเดียว ด้านหลังเราเนี่ยเพียบเลย กดอื่นเติมกระสุนแป๊บ ไม่ไหวกระสุนมันจะหมด ผมเติมแค่ประมาณ100 นัดก็พอแล้วเหลือเฟือ เจ้าอะไรมากมาย ปกติก็ใช้ไม่หมดอยู่แล้ว ชิบหาย อุ้ยไอเวน เอาชิบหายเน็ตปิง เน็ตปิงแป๊บนึง ไอชิบหายเมื่อกี้เน็ตปิง อะไรกลับมานี่ก่อน อะไร อันนี้ก่อน เน็ตปิงอย่างที่เขาทำห้าวนะไอเวน ปุ่มใหม่ดิ ไอชิบหาย โดนตีตูด โอเค ลันชาร์จ ที่โหลดซุน ปืนพกระยะไกล เอ้ยปืนพกระยะไกล โอเคเหลือสิ่งนัดในรังเพลิง ยิงไม่หมด ชิบหาย เดี๋ยวเพิ่งโหลดฟาดก่อน ชิบหายฟาดมันอีก เน็ตมันปิงอะ เน็ตปิงบ่อยมากเลย ไม่รู้เป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่เน็ต หรือออกยากมากนะครับว่าเป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่เน็ต โอเค แป๊บนึงตั้งสติก่อน เครื่องไม่ไหว เฮ้ยฟาดโดนไหมโดนโดนโดนเลย รอบนี้ใช้ไม้อย่างเดียวละ เปียกกระสุนดีด้วย ไม่เปิดตังค่ากระสุนเยอะ โอเค ใช้ปืนอย่างนี้จริงๆคือมันไม่ต้องวิ่งเข้าไปบวกบ่อย มันก็ไม่ต้องโหลดฉากอะไรเยอะ นี่ถือปืน ยิงแต่ระยะไกลเอา เอาหัว3เม็ด Triple Headshot โอเคโหลด แต่นิ่ง เฮ้ยไม่มีโดน ใครตบตูดผมแป๊บนึง ไอ้เวยเลย ใครมันตบตูดผมมันเถอะ มาเถอะ โอเคเป็นไม้แบบไม่ไหวแม่งเจอจี้ตูดอย่างนี้ นึกว่ารถกระบะ จี้ตูดรถบรรทุก เล่นมุกอะไรของผมนะ มุกยาวๆจะเล่นนะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ฟาดไม่ยั้ง ชุดผมดูกราบไปไหมบางที เดี๋ยวเขาแต่งตัว แตก ปืนพกเรียไก่ เฮ้ย ยิง สวยเอ้ยยิงขาไปดิ แป๊บหนึ่ง ข้างหลังผม ยิงหน้าใจไปดิคุณเอ้ย แป๊บหนึ่ง ชิบหายหลุดไปจังหวะ ติดชินโหลดบ่อย เฮ้ยข้างหลัง เข้าหัวไหมเจ๊ ชิบหายลุมล้อม เอ้าชิบหายเกมเด้ง งั้นแปลว่าผมจบไปแต่เพียง เท่านี้ก่อนเลยก่อนครับสำหรับวันนี้เนื่องจากว่า มันไม่ไหวแล้ว เพราะว่ากระตุกมากในวันนี้ โอเคนะครับชมแล้วก็พี่นานะครับสำหรับเกม Horror Forest 3 ครับสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับต้องขอแต่งตัวก่อนแป๊บนึง ซัวจะโออะไรดี หูฟังไหม ดูเป็นนักข่าวดี เดี๋ยวต้องดูชุดด้วยประเด็น น่าสนเลย กระเป๋า คงไม่น่าเกี่ยวอ่ะ กระเป๋านี่แหละกระเป๋าอันเล็ก หมวกนี่เป็นหูฟังเอาไว้ฟัง วิทยุข่าวสารพวกนี้ กางเกงโอ้โหกางเกง 1,900ไอ้แค่กางเกง กางเกงไม่มีปัญญาซื้อครับตอนนี้ โอเค ใส่บูททหารไปแล้วกัน นี่แค่กางเกงมันแพงเกิน มันก็เกือบจะดีนะ ขายแค่กางเกงเดียว โอเคผมไปก่อนดีกว่านะครับ